นี่แล้วมันยังมีให้กินผมเฮ็ด มาใส่โซ่เลยมาลูกมา เตียงเด้อ
หยาบ่เออ
จ้า
เออเออโอ้ยป่าได้ได้แท้เลย อืม อ้าวแบตกระเบิดเลยนะพี่น้องเอ้ย
เลยหมดเลย
อ่ะย่อขึ้นย่อขึ้น
เสียงเหมือนยะเดียว
นี่เหรอ เฮ้ยหาเลย
โอ้หอมนี่ข้าวหอมนี่
ตอนนี้ผ้าวะ
นี่ข้าวหอมนี่ข้าว
เออ
จ้า
เอาเอาเอาไหม
อืมทำไมทำไมทำไม
ไล่หลายเทื่อแล้ว
กุ้งนี่กุ้งน้อย
อ๋อมีกุ้งหน่อย
น้อย
กุ้งมีมันน้อย
อืม
ได้กิน
ลงลง
อืม โอ้ยหาปูหาปลาได้ถึงไหน
เออเขาใช่ผู้
อืมอืม
เด้หน่อไม้นอนะสองหนอ
ไป หัวใหญ่บ่
นี่หนอใหญ่เลย
ตายยืนบ่
อยู่ที่ไหนกัน
ว้าวบ่
ตายยืน
บ่บ่บ่
บ่ได้ตายน้ำมันขึ้นเด้ มันขึ้นเกาะมัน
อะไรสมไหมแม่สมลงไหมแม่สม โอ้ยมันสมมันสบายดีดิแม่พี่น้องพี่น้องนี่ เอฟ ซี ดิไหม
ไอตอนนะ
เอาอย่าเนี่ย
ย่านกล้อง
ฮะ
มาลูกมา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 
แล้ว
ไปที่ไปยังยังยัง คือดีเลยขวมได้เลย
เออ
หือ
นี่แหละนี่หมงน้ำไรนี่นี่ลองเบิ่งนี่
แต่ตั้งเนี่ย
บ่ลงไปได้ซูเปอร์แมน
จูบผม
ลงมาเลย
อ่ะย่อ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  ได้บ่
มาหนึ่งคน
ข้าวอีกว่าตัวนี้
โอ้
มันได้มันมันออกเบิดนะ
มันมันมาตามแยงมันโดดออก
เออตำแหน่งมันก็ออกอะ
น้ำเด้อ
ไปกูทำ ฮะ
น้ำเด้อ
บ่เลิกนะกูเคยไปอยู่
โอ้ยจะไปกันหมดจ้ะอ่ะเฮ้ย
เนี่ยก็ได้แต่พัง
ตายแล้วคนไทย
โอ้ย
อืม
ที่ออกทอดขัดแล้ว
ไอตอนนะ ที่นี่บอยตอน
หือ
คู่ความเด้ออีพอ
ตาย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 
ระวังได้เลยระวังได้เลย
โอ้ย
อืม
ไอ้ หนามไปเด้อมาโอ้ เอ้า
หือ
อันหู
น้ำมาหำไหลลงมา
อาทูให้ยัง
อู้รวดอีเลย อ้อ อ่อย โอ้
มาขุดจีดอเลยพี่น้องเด้อตรงนี้เด้อนี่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  นี่นะได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
ยัง
อืม น่าก็ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย มามามาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
ย่าง
โอ้ขุดคักเลย ได้แล้วบ่
ยังนะ
หือ
ยังเลิก
โอ้ ฮะ สวัสดีพี่น้องสวัสดี มื้อนี้เมนูใหม่มื้อนี้ เฮ็ดมีหยังไงล่ะ
ที่รอ
จิดอพี่น้องจิดอ
ไปขุดมา
จิโปมจิโปม
บ้าน
มาคือจิโปมพี่น้อง ไปขุดมาเองเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ไข่ไหม
จิโปมไข่
ไหน
จะได้เติบ เอาสิมาขัวพี่น้องบัดนี้ ปรุงอยู่บ่
ปรุงได้ขนม
ขนมมีบ่ขนมบ่ได้เที่ยวใส่ อืมได้หลายเติบพี่น้องนี่
ใส่เกลือ
เขาเขาขี่ออกแล้วเขาสิมา ขัวพี่น้องบัดนี้ เอาทอก
เจ้าก็เช้าขึ้นอัน
ทอกน้ำออกทอกน้ำออกวันนี้พอพอพอ
นี่
นี่นี่นี่พี่น้อง จิโปม หลายพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านข่อย บ่ต้องห่วงนะเรื่องหลาย สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว อืม สุกแล้วกรอบกรอบ ของกินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันได้เลยน้ำกินของกินนี่ จะบ่ได้ใส่ไผ่บ่ตัน นี่ได้แล้วพี่น้องได้แล้วนี่ นี่นี่นี่ เออเออไต่ได้ไต่ไผ่นี่ มันสิเหมือเด้อพี่น้องนะ นี่จับเอาเลยนี่นะ อืม อืมแซ่บดี ตอนค่ำเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีแสงปานใดอืมอืมใกล้ๆก่อนมึงใกล้ๆดูนะ มันจะเป็นปีกเนี่ยจับ อืมมันอีดีอืมมาจองมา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 กินมากัน ง่ายๆพี่น้องเอ้ยมันคักเนาะ
มันสิไข่นะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่น้องสวัสดีพี่น้องเช่นกันแล้วคลิปหน้าพอกันไหม